ไพ่ความรักค่ะนะคะ นัดใครไว้มีคนมาหานะนะคะ มีคนมาหานะนัดแล้วก็สับรางให้ดีก็แล้วกันค่ะนะคะ บางคนนะที่เราคุยเนี่ยนะก็คือคนที่เขามีแฟน คนที่มีคบอยู่อะไรอยู่ แต่ถ้าสาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยก็ไม่ขึ้นนะนะคะ จะเป็นคนละแบบกันนะนะคะนั้นที่เราคุยกันเรื่องความรักก็คือคนที่เขามีอยู่คนที่เขาคบอยู่ค่ะนะคะไพ่ขึ้นมานะเป็นไพ่ความรักค่ะนะคะ เห็นเห็นก็มีโอกาสคบอยู่สองคนสับรางได้สบายๆค่ะนะคะไพ่แบบนี้ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ที่ดีในเรื่องของความรัก แต่มันมีแต่ค่ะนะคะ ก็ระมัดระวังนิดนึงก็แล้วกันค่ะ จะคบใครนะคะ ก็ให้ดูดีๆ รูดซิปไว้ดีๆ ถ้ารูดซิปไม่ดี มีโอกาสเกิดเพศที่สามขึ้นมาได้นะคะ ก็ให้ระมัดระวังนะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ไม่จะไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครเนี่ยนะคะนะเข้ามาเนี่ยใครจะเป็นใครจะเป็นใครนะคะ ก็ดูดีๆก็แล้วกันค่ะนะคะ มันมีโอกาสเป็นสองคนได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ถ้าจะคบใครอะไรใครนะคะคบแล้วอะไรแล้วนะคะนะก็กินให้เป็น ถ้ากินเป็นไม่มีปัญหาค่ะ กินไม่เป็นนะคะเกิดนะคะนะมีบุรุษที่สามสตรีที่สามนะคะนะก็คืออ่าบริวารเกิดขึ้นได้ก็ระมัดระวังค่ะนะคะ แต่เป็นความรักที่ดี หน้าที่ของหมอเยาก็มาทายความรักหลายรูปแบบ ถ้าขึ้นไพ่ลักษณะอย่างนี้ขึ้นมา มีได้ค่ะความรักไม่ได้มีปัญหา แต่มีแล้วเราก็ต้องระมัดระวังค่ะนะคะนะถ้ายังไม่พร้อมนะคะ เราก็ต้องรูดซิปดีๆนะคะ ถ้าไม่รูดซิปดีๆ มีโอกาสเกิดขึ้นได้ เกิดขึ้นปุ๊บนะคะ มันก็จะทำให้เรามีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะนะคู่ไหนที่รับผิดชอบก็โอเค คู่ไหนไม่รับผิดชอบคุณอ้าวคุณไปอะไรกับใครมา และใช่ใช่ผมคนเดียวหรือเปล่า ใช่เราคนเดียวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ต้องดูดีๆนะคะ เน้นๆสาวๆนะนะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึงก็แล้วกันค่ะ อย่าไปลุ่มหลงเข้ามากจนเกินไป อย่าไปหลงเข้ามากจนเกินไป ให้ดูดีๆสักนิดนึงค่ะ แต่จริงๆเป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่ความรักที่ดี แต่ให้ระมัดระวังเรื่องอ่าคนที่สามจะเข้ามาก็แล้วกัน ก็คือเด็กนะคะ เด็กๆนะคะ เด็กๆที่สามไม่ใช่มือที่สามนะ เด็กๆที่สามเข้ามาเนี่ยนะคะ จะทำให้เราเดือดร้อนได้ กินให้เป็นก็แล้วกันค่ะ ถ้ากินเป็นทุกอย่างก็มีความสุขนะคะ เป็นไพ่ที่ดี แต่ให้ระวังเรื่องนะคะ ให้ระวังเรื่องเด็กเท่านั้นเองค่ะนะคะ ไพ่ขึ้นมาใครเข้ามาเจอนะคะนะ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้อยู่ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงก็แล้วกันค่ะ แต่ถ้ากินเป็นสักอย่างไม่มีปัญหาค่ะนะคะนะ เอฟ ซี ของหมอเยาต้องกินให้เป็นนะ ทั้งหญิงทั้งชายค่ะ